วันนี้เราพามาเที่ยวที่ด่านเจดีย์สามองค์นะคะ
ด่านเจดีย์สามองค์ หรือจุดผ่อนปรนทางการค้าด่านเจดีย์สามองค์นะคะ เป็นจุดผ่านแดนชั่วคราวนะคะ เพื่อนักท่องเที่ยวค่ะ ที่ตั้งอยู่ในช่องเขาของเทือกเขาตะนาวศรีนะคะ ติดกับพรมแดนไทยแล้วก็ประเทศพม่าค่ะ
ด่านเจดีย์สามองค์ ตั้งอยู่ในตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ประเทศไทย เดิมเรียกว่าหินสามกอง เป็นสถานที่สักการะของคนไทยโดยทั่วไป ก่อนที่จะเดินทางออกจากเขตแดนไทยสู่เขตแดนพม่า แต่ครั้งโบราณกาล ต่อมาปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง พระศรีสุวรรณคีรีเจ้าเมืองสังขบุรีของไทยได้เป็นผู้นำชาวบ้าน ก่อสร้างให้เป็นเจดีย์สมบูรณ์ดังที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ตรงนี้อยู่ใกล้กับด่านตรวจคนเข้าเมืองอำเภอสังขบุรีนะคะ คือตรงนู้นนะคะ ด่านตรวจคนเข้าเมืองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะของคนแถบนี้นะคะ ข้างในก็จะมีของฝากของที่ระลึกด้วยนะคะ ที่นี่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ทั้ง เอ ไอ เอส True แล้วก็ ดี แท็ก พร้อมเลยนะคะ มีบุหรี่ด้วย นี่กองทิพย์
อันนี้สี่ถุงร้อย
กองทิพย์ โอ้ร้านนี้ขายเยอะแยะเลยนะคะ มีทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ทั้งเบียร์ครบครันเลยนะคะบะร้าน เอ นะคะ ราคาส่งค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ เบอร์โทรนี้ค่ะ อยู่ติดกับด่านเจดีย์สามองค์นะคะ ตรงด่านตรวจศุลกากรสังขบุรีค่ะ ร้าน เอ นะคะ ร้านขายส่งนะคะ Duty free ค่ะ สุดแดนตะวันตกสังขบุรี อ๋อตรงนี้จะเป็นด่านชายแดนนะคะ มีของขายนะคะ ส่วนมากจะเป็นพวกเหล้า พวกเบียร์นะคะ ไวน์ เป็นสินค้านำเข้านะคะ ถูกมากๆนะคะ หกกระป๋องหนึ่งร้อยบาท เหล้าก็มีหลายชนิดหลายยี่ห้อบุหรี่ก็มีนะคะ ที่นี่เป็น ที่นี่เป็นด่านนะคะ ด่านสังขบุรีค่ะ อันนี้เป็นกล้วยไม้ป่า มีพันธุ์กล้วยไม้
มามามา พี่จะกลับบ้านไปตาไอเก็บผ้าแบบนึง คนจะตกหมูอยู่อ่ะ ถ้าหมูอยู่อ่ะนี่หมูอยู่นี่นี่นี่หมูอยู่อ่ะ
มีมีเหล้าพม่าให้ชิมด้วย นะคะ มีให้ชิมด้วยนะคะ ที่นี่คือด่านชายแดนนะคะ อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ดูสิ
แล้วเราจะดูได้ไงสีอะไรเป็นสีอะไร
หัวไม่เหมือนพี่ หัวมันจะต่างกันเนี่ยหัวมัน
อ๋อหัวสีต่างกัน
เลือก
เนี่ย
เลือกให้พี่เอาอย่างละสีได้ไหมคะ
หัวเท่าไหร่อ่ะ
สิบบาทเองพี่
เออ
เอาแข็งแรงแข็งแรงให้หน่อยสามสี
เออ
เอาสามหัวนี้ไปก็ได้ เอาสามหัวนี้ไป อันนี้เขาว่างสีที่พันใหญ่ก็มีต้นละยี่สิบบาท
พี่เป็นคนปลูกต้นไม้ไม่ค่อยขึ้นน่ะ มือร้อน
อ๋ออันนี้เป็นเป็นช่อเลยนะ
ใช่ ตัวนี้ก็สวยพี่ ถ้าแบบนี้เลี้ยงง่ายอันนี้เอาดอกทั้งนั้นเลย แบบนี้เรื่องสาย
อืมนี่เป็น
เขาเรียกว่าเอื้องสายเหรอะฮะ
ใช่พี่ สายนี้เอาดอกสวยหอมค่ะ
เออ สวยเนาะ
อันนี้มือยีมือล้อมปลูกได้หมดเพราะว่ามันเป็นไม้ที่อยู่แห้งแล้งได้เวลา
แล้วปลูกยังไงอะ
ปลูกห้อยหัวแบบนี้แหละค่ะ
ห้อยหัวแบบนี้ ไม่แล้วต้องมีอะไรห่อรากมันไหม
อ๋อข้างบนนี้ก็ห่อกับมะพร้าวนั่นแหละค่ะพี่ค่ะ
กาบมะพร้าวห่อแล้วก็ผูก
แล้วเรารดน้ำยังไง
รดน้ำปกติวันละครั้งนั่นแหละพี่ค่ะ
วันละครั้ง
บ้านหลีปลูกได้นะ แต่บ้านแม่ไม่ มันมัน
อ๋อแดดมันร้อนไปแม่
ด้านแม่ บ้าน บ้านแม่เขาตัดต้นไม้ทิ้งหมดแล้ว
แต่อันนี้ไม่ต้องใช้เกาะต้นไม้นะพี่ เพราะว่า
เนาะ
มีมะพร้าวสับเอามาหุ้มเนี่ยเขาก็แตกแบบ
พวกนี้หอมไหม
เอามะพร้าวมาหุ้ม
หุ้มที่ตรงหัวก็ได้แล้วพี่
ค่ะแล้วก็ห้อยเชือกแบบนี้เหรอ
ห้อยหัวแบบนี้เนี่ยมันเป็นห่อตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็งอกใหม่ มันก็พี่ก็แค่แขวนก็พอค่ะ
อ๋อ นี่คือเอื้องสายวิธีการปลูกเอื้องสาย
เนี่ยเอาดอกเท่านั้นเลยค่ะพี่
เหรอ
ขึ้นง่ายอยู่ในกล้วยไม้เนี่ยเอื้องสายมันจะขึ้นง่ายสวยเอาดอกก็สวยหอม
อืม อยู่กับแม่ค้าอะไรก็ขึ้นหมดนะ โอ้นี่ดูสิ อยู่กับแม่ค้าอะไรก็ขึ้นหมดนะคะ
อันนี้
พอไปถึงมือพี่แล้วมันก็ไม่ขึ้น
ต้องตั้งใจ
ต้นเงินป่านกแก้วดอกหอม อันนี้ก้าวดอกหมดเลยพี่มันมีตาหมดเลยเนี่ย แล้วก็มีตาตรงนี้ไงมันตาตรงนี้มันคือช่อดอก
อ๋อ
อันนี้ดอกใหญ่เนอะ
ดอกใหญ่นะเป็นพันใหญ่ยี่สิบบาท
อืมพี่เอาแค่นี้ก่อน
ถ้าไม่เอาไม่เอาลงไปเป็นสี่สิบไม่ต้องทอนได้ไหม
ได้ไหม
เลือกมาให้ต้นหนึ่งเออ
ก็เอาไปก็ได้อะเอาไปลดให้ไป ตอนเย็นละเอาหัวใหญ่นี้ไปก็ได้
จ้า
ปลูกเหมือนกันหมดใช่ไหมหรือว่าอันนี้ลงดิน
ปลูกปลูกในอันนี้แต่อันนี้ปลูกในดินพี่
อันนี้ลงดิน
แล้วพี่จะจำได้ไงเนี่ย
หัวกลม หัวไม่เหมือนพี่ อันนี้หัวกลม
มันเป็นแป้นแม่
หัวหัวกลมๆลงดิน
ค่ะ ที่เหลือก็ปลูกในแก้ว
นอกนั้นก็ลงน้ำ
เรียวๆลงแก้วได้เออ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคนสวย
ลงนี้ทะลุได้ไหมไม่
ค่ะ
อ๋อไม่ได้พี่ทางการพี่
ได้ใช่ไหม เออ ไป
ประวัติศาสตร์นะด่านเจดีย์สามองค์
อ๋อ
เนี่ยมีดอก
แม่ จะ
อันนี้อันนี้เอาดอกทั้งนั้นเลยค่ะ
จะเยอะเถอะจะเยอะเพราะสิบบาทเองนี่แหละ
เอาไปเจ็ดต้องห้าสิบบาทจ้ะไม่ที่ต้องเลยสิบบาทจ้ะมันก็ได้ไปเนี่ยไม่มีหัวขึ้นนี่ก็เอาดอกละ
อืม
อืม
เห็นไหมขอยาว ถ้าพี่เอาก็เอาไปหัวสั้นๆสั้นๆเอาไปได้เนี่ย
ไม่เอา เราปลูกไม่เป็น
เนี่ยอ่ะสั้นๆเอาไปได้
อืม
ไม่เป็นไรล่ะแค่นี้ก็ยังหาที่ปลูกแล้ว
แต่นี่คนละอย่างก็ตรงนี้ค่ะคนละอย่างค่ะ
คนละอย่างกันค่ะ
เออ
แต่ว่านี่ก็มีดอกแล้วไงคะ
ไอ้นี่มันเหมือนว่านสี่ทิศเลย
อันนี้ไม่ใช่สิทธิค่ะ
เออ
ชื่อว่านใจดีค่ะ
ว่านใจดี
วันใจดี
จ้ะว่านใจดี
อืม
กว่ามันจะมาถึงมือเรากว่าจะออกดอก
อ๋อ อันนี้ออดอค่ะแต่ว่าไม่ออดอว่าได้เลยค่ะพี่ตัวนี้มีแค่สี่หัวเองไม่มีแล้วหายากค่ะ
อืม
อันเนี้ย มีสี่สีมีสีเนี่ยยังไม่ได้ปลูกเลยแล้วมันจะแต่แล้ว อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้อย่างหนึ่งนะคะอันนี้ตรงโป
ปักเหรอ
ปักหรือเปล่า
ปักปักใช่มันคือปัก
ไม่แล้วตัวมันยาวอะไร
แล้วนี่มันหน้ามันเป็นปักอะผสมมา
มันเป็น Duty free เนาะแถวนี้เพราะมันอยู่ใกล้กับด่านศุลกากร
แต่ไม่ควรซื้อกลับบ้านเพราะเดี๋ยวมันจะโดนด่าทั้งหน้า
เดี๋ยวจะโดนด่านข้างหน้า
ฮะเหรอ
เออเด็ก
แล้วที่ซื้อเนี่ย
อันนี้ได้แต่พวกนั้นมันเป็นสัมภาษามิตร ต้องเจอบัว
เหล้าบุเหล้าบุหรี่เบียร์เป็นสรรพสามิต
แล้วทำไงอ่ะ แล้วทำไงอ่ะ
แล้วนอกจากคนแถวนี้แหละซื้อกิน
ก็คงซื้อกินซื้อดูดอะไรอย่างเงี้ย
ซุก ซุกซุกเอาไว้อะซุกซุกเอาไว้อะก็เสี่ยงเขาค้นน่ะค้นเจอก็ต้องเสียไป
แต่ถ้าซื้อไปแบบตุนไปอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
ถ้าซื้อขวดสองขวดนี่คือเขาเขา
ก็ซื้อกินไง
เขาจะเล็งว่าซื้อกิน
เออ
ถ้าซื้อทีละเป็นยกหลายๆอย่างเงี้ยเขาว่าซื้อขายจำหน่ายก็จะโดน
มันก็ต้อง เสียภาษีตามขั้นตอน ใจโบย เดินทาง
แล้วเนี่ย
ขึ้นนี่ขึ้นนี่
นี้ดีกว่า
แล้วเนี่ย
ถนนสวยเหมือนกันนะ
สวยนี่เพิ่งตัดใหม่
ถนนสวยอืม ตัดผมซะหล่อเลยนะคะ
ฮะใคร
ถนนไง
ถนน
ระวังสะดุดนั่นอะ
ตอนแรกมาแค่สองเลนเอง
อะไรของเลนถนน
ตรงนี้ตรงนี้เลยเส้นเนี้ย
อ๋อนี่เขาขยาย
เออ
เดี๋ยวไปดูตรงนั้นศาลา
เจอไอ้น้องผู้ชายที่สวัสดี
เดี๋ยวพาไปดูศาลานะคะ เดี๋ยวเรามาไหว้พระสยามเทวาธิราชนะคะ มีพญาสุรสีห์แล้วก็พญาสิงหราชนะคะ คอยปกปักรักษา พระสยามเทวาธิราชนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ รูปนี้เลยค่ะ อยู่ที่ด่านเจดีย์สามองค์นะคะ ตำบลลู อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อยู่ใกล้กับตมนะคะ ตมสังขบุรีค่ะ แล้วก็ด่านเจดีย์สามองค์นะคะ